สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะ ด้านหลังนะคะ ส่องให้ดูด้านหลังกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เป็นเนื้อมีรอยคราบแป้งติดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีรอยแบบนี้นะพี่ ด้านหลังองค์นี้มีรอยแบบนี้นะคะนี่ น้องเปิดแบ่งปันนะคะที่องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะนี่ องค์นี้นะคะ อันนี้มี หกชั้นนะคะ เป็นหกชั้นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาท วันนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ ดูผิวความสวยนะคะพี่ ดูผิวดูความสวยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ น้องเปิดแบ่งปันนะ สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการมีบริการส่งฟรีนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ต่อไปองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้นะคะจะมีจะมีแบบว่ามวลสารสีทองแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นเนื้อผิวสีขาวๆแบบนี้มีรอยแตกลายงานะพี่ มีรอยแตกลายงานะคะ เนื้อผิวสีขาวๆสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังดูรอยแตกลายงานะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะ สามารถแจ้งเลขรายการน้องได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่สวยๆแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังนะ น้องส่องให้ดูด้านหลังนะคะ ใกล้ๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้นะ รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปด รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลย ดูเนื้อผิวพระได้เลยนะพี่นะ ดูเนื้อผิวพระสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดนะ ถ้าพี่ๆชอบใจรายการไหนนะคะ สามารถโทรปิดโดยตรงน้องได้เลยนะ องค์นี้นะคะ รายการที่แปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังมียันเหนือดวงแบบนี้นะพี่ ด้านหลังมียันเหนือดวงแบบนี้นะคะ องค์นี้นะ รายการที่เก้านะคะ วันนี้ได้มาสององค์นะสำหรับสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะ อันนี้เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะ สามารถแจ้งรายการน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่สิบ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ สมเด็จองค์นี้ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ เนื้อผิวออกสีดำๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูความเก่านะ ดูภาพความเก่าได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะ องค์นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ นี่น้องค่อยๆซูมค่อยๆให้ดูกันเลยนะ ดูความเก่านะพี่นะ ดูความเก่าแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นตาสัญลักษณ์นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพแบบนี้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบสวยๆแบบนี้เลยนะ ดูความเก่านะพี่ ดูความเก่าดูรอยแตกรายงานนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้นะแตกรายงานเห็นได้ชัดเจนเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ให้สิทธิ์สำหรับพี่ๆที่พร้อมปิดเลยนะ สำหรับใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ นี่ค่อยๆดูกันไปเลยนะพี่นะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ พระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะดูด้านหลังวิพี่ดูด้านหลังดูสวยๆแบบนี้เลยนะ ดูความเก่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้นะคะ แบบนี้เลยนะ พี่มีมีมวลสารสีเขียวๆแบบนี้ด้วยนะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ นี่ดูให้ชอบใจถูกใจกันนะพี่นะ ดูให้ชอบใจถูกใจกันนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดองค์นี้เป็นสมเด็จไกเซอร์นะ องค์นี้เป็นสมเด็จไกเซอร์รายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมเลยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นสีดำๆแบบนี้เลย เป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้นะคะ มีหลวงปู่มหาศิลาด้านหลังแบบนี้นะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหมือนหลวงปู่ทวดเลยนะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่า อ่า เป็นหลวงพ่อพระโคะนะคะเหยียบน้ำทะเลจืดแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบสวยๆเลยนะ น้องเปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระเก่าๆกุๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ นี่ดูความเก่าได้เลยนะพี่นะ ดูความเก่าได้เลยนะ พระเนื้อแบบนี้นะ เป็นเหมือนเนื้อชินเลยนะพี่นะ องค์นี้นะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะ เป็นพระคุณแผนนะคะ ดูเนื้อพระคุณแผนนะ เงาเงาแบบนี้เลยนะคะ พระคุณแผนนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ น้องเปิดแบ่งปันนะคะ องค์นี้นะ อยู่ที่องค์ละสองร้อยห้าสิบบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เนื้อสีเงินเงินแบบนี้นะคะ วัดบ้านไร่นะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รุ่นสร้างบารมีนะ หลวงพ่อคูณนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระอาจารย์มั่นนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ องค์นี้นะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะนี่ใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาท รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อผิวสีดำๆแบบนี้นะคะ ทรงเตารีดนะพี่นะ เหรียญนี้นะคะ น้องเปิดที่สองร้อยห้าสิบราคาเดียวกันเลยนะคะ ทุกรายการนะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าเทวดาเล่นดินนะคะ ยิ้มรับทรัพย์เลยนะคะ รายการนี้นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะ เป็นรูปวัดรูปโบสถ์แบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้ด้านหลังเป็นฉอชิงตัวเดียวแบบนี้นะ ดูรอยตะไบได้เลยนะพี่นี่ ดูขอบข้างนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะพี่ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะ มีงูนะคะ มีงูล้อมรอบแบบนี้เลยนะ หลวงปู่ทวดนะคะนี่ องค์นี้นะคะ ก็สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านใต้ฐานดูรอยตะไบได้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ ได้มาเป็นเหรียญทรงกลมหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เรียมกรอบมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นตัวยันแบบนี้เลยนะพี่ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ยันแบบยันเต็มด้านหลังเลยนะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันเลยนะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ อันนี้ด้านหลังเป็นรอยแบบนี้นะคะนี่ ลองดูลองชมได้นะ ดูด้านข้างดูขอบตะไบได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เนื้อทองเหลืองสวยๆเลยพี่ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญทรงกลมนะคะ จังหวัดชัยนาทแบบนี้นะพี่ องค์นี้นะคะ เป็นขอบารมีหลวงปู่สุขนะคะ จงคุ้มครองนะคะ ท่านและครอบครัวนะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะดูความเก่าของเหรียญได้เลยพี่ดูความเก่าของเหรียญได้เลยนะคะรายการนี้นะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะรุ่นสร้างสะพาน หลวงพ่อแพรนะคะจังหวัดสิงห์บุรีนะคะนี่สิงห์บุรีไปสุพรรณนะพี่นะอ่ารายการนี้นะคะองค์นี้องค์ที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นเนื้อว่านนะคะเป็นเหมือนเนื้อว่านเลยนะพี่ด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะนี่ดูดูความสวยใกล้ๆเลยนะพี่ดูความสวยกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะรายการนี้นะสองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นพระ เป็นพระหลวงพ่อดำรุ่นหนึ่งนะคะเป็นพระหลวงพ่อดำรุ่นหนึ่งนะคะวัดลุ่มคงคารามนะคะ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะสองห้าสี่ศูนย์นะคะเหรียญนี้นะคะเป็นทรงเหรียญกลมนะคะเหรียญนี้เป็นทรงเหรียญกลมสวยๆแบบนี้นะ น้องเปิดที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะเป็นหลวงพ่อคล้าย เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะดูความเก่าพี่ดูความเก่าของเหรียญนะห่วงเดิมๆเลยนะคะรายการนี้นะคะหลวงพ่อคล้ายนะนี่ดูขอบเหรียญด้วย ส่องให้ดูทุกมุมเลยนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจเลยนะคะอันนี้รุ่นพรสิทธิชัยมงคลนะคะปีสองห้าห้าศูนย์นะ เหรียญนี้นะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพระญาณสังวรนะคะรายการนี้นะด้านหลังนะคะเป็น เป็นตาสัญลักษณ์นะคะเป็นตาสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นหลวงพ่อคำดีนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคำดีนะคะนี่ดูความสวยดูความเก่าได้เลยพี่ ดูความสวยดูความเก่าได้เลยนะองค์นี้นะคะหลวงพ่อคำดีนะที่ระลึกในงาน ในงานวางศิลาฤกษ์พระอุปสมบทนะคะ รุ่นแรกเลยนะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะจังหวัดขอนแก่นนะคะหลวงพ่อคำดีนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะนี่ดูความสวยดูขอบเหรียญได้เลยพี่องค์นี้นะคะหลวงพ่อมุ้ยนะคะอยู่ วัด วัดอะไร วัดตลาดไร่เหรอ มองไม่ค่อยชัดเลยนะพี่ อยู่สามชุกจังหวัดสุพรรณนะคะ อยู่สามชุกจังหวัดสุพรรณนะคะ หลวงพ่อมุ้ยนะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเก้านะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนมังกรคู่ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนมังกรคู่นะคะ อันนี้เป็นวัดป่าหนองลม จังหวัดสระแก้วนะ ต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบ เอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปังนะคะ หลวงปู่แหวนนะคะ รุ่นทูลเกล้านะ รุ่นทูลเกล้านะคะ หลวงปู่แหวน รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ นี่ ชมความสวยได้เลยนะพี่ ชมความสวยใกล้ๆกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อบุญมี เป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ วัดดอน ดอนคันนาคเหรอ นี่นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ คันนาค อ่า นี่นะคะ หลวงพ่อบุญมี เหรียญหลวงพ่อบุญมีนะ ห่วงเดิมๆเลยนะพี่ ห่วงเดิมๆเลยนะคะ นี่รายการนี้นะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผิวนะคะ หลวงพ่อผิวนะคะ ด้านหลังนะ ด้านหลังเป็น หลวงพ่อสุพรรณรังสีนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อผิวนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่แหวนนะคะ เป็นทรงเหรียญโล่หลวงปู่แหวนนะคะ ดูความเก่าได้เลยพี่ ดูคราบความเก่าได้เลยนะ นี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ นี่ด้านหลังนะ ด้านหลังเขียนว่าอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ดีนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงปู่ดีนะคะ รุ่นเมตตานะคะ รุ่นเมตตานะคะ วัดกลุ่มโคกนะคะ อำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณนะคะ อันนี้เป็นปีพศสี่หนึ่งนะคะ นี่นะ ต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อผาดนะคะหลวงปู่ผาดนะรายการนี้นะคะหลวงปู่ผาดดูคราบความเก่าความขึ้นเขียวได้เลยพี่ดูคราบความเก่าความขึ้นเขียวได้เลยนะหลวงปู่ผาดนะคะร้อยสามปีนะเหรียญนี้นะคะร้อยสามปีนะคะวัดบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะหนึ่งร้อยสามปีนะคะมหาสิทธิโชคนะคะรายการนี้นะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อศรีนะคะสองห้าหนึ่งแปดนะคะวัดเกาะทองนะคะวัดเกาะทองหลวงพ่อศรีนะคะรุ่นแรกนะคะจังหวัดนครนายกนะคะรายการนี้นะคะน้องเปิดที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะรายการที่สี่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญพญาครุฑนะคะเป็นเหรียญอันนี้ไม่มั่นใจนะว่าเป็นเหรียญห้าบาทหรือเหรียญหนึ่งบาทนะคะ อ๋อเป็นเหรียญห้าบาทนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เหรียญพญาครุฑเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะรายการที่สี่สิบเก้านะคะหลวงพ่อปานนะคะวัดบางนมโคนะคะจังหวัดอยุธยาสองห้าสองสองนะคะเหรียญนี้นะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเหรียญหลวงเป็นรูปหล่อนะคะอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะองค์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะเดิมๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะคะหลวงพ่อเดิมนะผิวเดิมๆเลยนะพี่รายการที่ห้าสิบนะคะน้องเปิดที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะจะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะ